สวัสดีครับ ผมไอ้นนท์จากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมมาพูดถึงยา MeEDIFAST 180 นะครับผม ร้อยแปดสิบ นี้ไม่ใช่ ร้อยแปดสิบ บาทนะ เป็นชื่อยี่ห้อนะครับผม หรือว่ายาตัวเนี้ยเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ Fexofenadine นะฮะ ก็ ยานี้ผมบอกว่า ผมเป็นโรคเชื้อราอยู่นะครับ ก็มีการคัน ก็คุณหมอก็ได้จ่ายยาตัวนี้มาให้นะครับผม แต่ผมลองอ่านดู เอ๊ะ มันเป็นยาบรรเทานี่หว่า ไม่ใช่รักษานะครับผม ก็แต่ถ้าถ้าอ่านตามสรรพคุณนะครับ ก็สำหรับบรรเทาอาการที่มีสาเหตุจากเยื่อจมูกอักเสบจากภูมิแพ้สำหรับบรรเทาอาการลมพิษผื่นคันเรื้อรังที่ไม่ทราบสาเหตุ ก็ อืม แต่ว่าผมเป็น เชื้อรานะครับผม แต่ว่าคุณหมอให้ตอนนี้มา ก็กินแล้วก็หายคันนะครับผม กินแล้วก็หายคันเลย ก็มันคงมีสรรพคุณที่มันช่วยในเรื่องเชื้อราจากการคันด้วยนะผม ก็ต้องบอกว่า อ่าสำหรับผมนะ ยานี้ได้ผลสำหรับผมจริงๆนะครับผม ในเรื่องการบรรเทาอาการคันนะครับผม อืม คือผมต้องชี้แจงก่อน คนเรามี คนเราเนี่ย บางคนแพ้ยา บางคนไม่แพ้ยา แต่ตัวเนี่ยผมอะใช้แล้ว มันใช้ได้ดีกับผมจริงๆ คือใช้แล้วมันก็ไม่ได้คันเพิ่มกว่านั้น คือผมคันแบบคันเละเทะคันชิบหายเลยนะ แต่พอใช้อันนี้ก็ เออบรรเทาได้ดีในระดับหนึ่ง ก็ลองมาใช้ดูนะครับผม ผมบอกว่าอันนี้เขาเขียนว่าบรรเทาเนาะ บรรเทา ก็ลองดูนะครับผม ก็ก่อนซื้อก็ถามเภสัชก่อนแล้วกันว่าต้องกินกี่ครั้งอะไรกี่ครั้ง แล้วก็เหมาะกับตัวเองไหมครับผม โชคดีครับ